หลังจากที่มีการเลือกตั้งกันไปในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้แจ้งเกิดแล้วค่ะ กับนายกอบจ.คนแรกของพรรคประชาชนค่ะ ที่จังหวัดลำพูนเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ กับนายวีระเดชผู้พิสิทธิ์ค่ะ หรือโกเฮงค่ะ ทายาทของนายประเสริฐผู้พิสิทธิ์ค่ะ อดีตนายกอบจ.ลำพูนค่ะ และก็เป็นอดีตประธานหอการค้าจังหวัดลำพูนด้วยค่ะ กับความตั้งใจของพรรคประชาชนนะคะ ที่จะสร้างโมเดลของอบจ.ประชาชนในครั้งนี้นะคะ ต้องถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีค่ะ และสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่ถือว่าพลิกความคาดหมายสุดๆค่ะ เพราะว่าจังหวัดที่ถูกคาดหมายนะคะ ว่าค่ายสีส้มจะมีโอกาสเอาชนะนายกอบจ.ได้เนี่ย คาดว่าจะเป็นที่จังหวัดนครนายกค่ะ ที่เป็นแชมป์เก่าจังหวัดสมุทรปราการที่ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ มีฐานทางธุรกิจก็คือทางบริษัทไทยซัมมิตออโต้พาร์ทค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เมืองหลวงด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นฐานไข่แดงของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะต้องบอกว่ายังไม่นับถึงปัจจัยสำคัญค่ะ ก็คือการจัดการเลือกตั้งในวันเสาร์แทนที่จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ คุณผู้ชมเหมือนกับการเลือกตั้งในครั้งก่อนๆค่ะทำให้มีผู้ที่ออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเพียงแค่ประมาณ 56% เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าต่ำกว่าเป้าที่วางไว้ค่ะ ก็คือ 65% ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ต้องบอกว่าทางกูรูทางการเมืองเนี่ยหลายๆท่านค่ะ ก็บอกว่าถ้าเป็นการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นะคะ เชื่อว่าจะมีผู้ที่เข้าไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันมากกว่านี้แน่นอน เพราะว่าก็มีหลายคนบอกนะคะว่าทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่นค่ะ ถ้าสมมติว่าต้องเดินทางตั้งแต่วันศุกร์เพิ่งเลิกงานเนี่ยไปเลือกตั้งในวันเสาร์เนี่ยหลายคนก็เลยไม่เดินทางกลับบ้านค่ะแหมต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็มีเหตุมีผลเหมือนกันนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าทางด้านของจังหวัดลำพูนค่ะ ที่ชนะการเลือกตั้งกันไปกับนายวีระเดชเนี่ยเขาเอาชนะแชมป์เก่านะคะ อย่างนายอนุสรณ์วงศ์วรรณค่ะ ที่ต้องถือว่าเป็นทายาททางการเมืองคนสำคัญเลยนะคะ ของพ่อเลี้ยงณรงค์ด้วย แล้วก็ ต้องบอกว่าพ่อเลี้ยงณรงค์นะคะ หรือว่านายณรงค์วงศ์วรรณเนี่ยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมค่ะ ที่เคยลือลั่นนะคะ เมื่อพรรคให้การสนับสนุนพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าหลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกในปี 2535 ค่ะ เป็นการระบาดสัตว์และก็สืบทอดอำนาจของรสช.ค่ะ ที่ทำรัฐประหารรัฐบาลนะคะของพลเอกชาติชายชุนหวันค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมในปีนั้นนะคะก็คือ 2534 นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์พฤกษาทมิฬปี 35 ค่ะก็ต้องบอกว่าหลากหลายท่านที่ติดตามข่าวสารกันมานะคะเชื่อว่าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้แน่นอนและก็รวมถึงค่ะทางด้านของแชมป์เก่านะคะอย่างนายอนุสรณ์เนี่ยก็เป็นนักการเมืองรุ่นเก่าด้วยค่ะเพราะว่าก็มีการเป็นสสหลายสมัยอยู่และก็ยังรวมถึงเป็นรัฐมนตรีผ่านมาหลากหลายกระทรวงค่ะก่อนที่จะตัดสินใจมาลงเล่นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งได้เป็นนายกอบจ.ในปี 2563 ค่ะและก็ต้องบอกว่าได้เสียงสนับสนุนนะคะจนถึง 100,000 เสียงด้วยกันนะคะเอาคู่เรียกว่า เป็นการเอาชนะคู่แข่งขันในปีนั้นนะตอนนั้นที่เรียกว่าชนะขาดลอยแบบครึ่งต่อครึ่งไปเลยละค่ะแต่ก็ต้องถือว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะคะการรักษาเก้าอี้นายกอบจ.ในครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะคะเข้าไปช่วยหาเสียงค่ะคุณผู้ชมเป็นลูกอ้อนให้นะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่านายอนุสรณ์ก็ไม่ได้ชนะตามที่คาดหมายเอาไว้ค่ะไม่ได้เป็นไปตามเป้านะคะคุณผู้ชมก็ต้องถือว่าแม้ว่าจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นนะคะ 103,000 เสียงนะคะแต่ก็ได้เพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ 3-4 พันเท่านั้นเองนะคะแล้วนายอนุสรณ์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะล้างอาถรรพ์ของอบจ.ลำพูนไปได้เพราะว่าเขาว่ากันว่าอะไรรู้ไหมคะอบจ.ของลำพูนเนี่ยก็คือเลือกตั้งนายกอบจ.ทุกรอบเปลี่ยนคนทุกรอบนะคะ <laughs> ก็นายอนุสรณ์ก็คงคาดหวังค่ะว่าจะได้อยู่อีกหนึ่งสมัยแต่ว่าไม่สามารถล้างอาถรรพ์ตรงนี้ได้นะคะสุดท้ายแล้วเปลี่ยนคนอีกครั้งค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าอีกเรื่องนึงนะคะที่หลายคนกำลังมองอยู่ก็คือ บารมีของทักษิณชินวัตรเนี่ยยังมีบารมีมากเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเพราะว่าหลังจากที่ไปช่วย ลงเสียงนะคะหาเสียงต่างๆในหลากหลายพื้นที่ก็ไม่ได้รับ feedback ที่ดีมากขนาดนั้นค่ะมาติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแม้กระทั่งว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะต้องบอกว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยในการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องถือว่าทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเนี่ยมีการไปช่วยในเรื่องของการหาเสียงของนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรือว่าสวกองนะคะให้รักษาเก้าอี้ได้อีกหนึ่งสมัยแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมก็คือเรื่องของคะแนนค่ะเพราะว่าคะแนนที่ได้รับในครั้งนี้ลดลงต่ำกว่าเดิมก็คือในปี 2563 เนี่ยได้คะแนนทะลุไปโอ้โห 400,000 กว่าเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าในปีนี้ก็คือได้เสียงตอบรับเนี่ยคะแนนเพียงแค่ประมาณ 380,000 ไปปลายเท่านั้นเองตัวเลขทิ้งห่างกันเยอะนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า ในการเข้าไปช่วยในครั้งนี้เนี่ยเขาก็มองว่าตัวเลขไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะจากค่ายสีส้มนะคะอย่างพรรคประชาชนด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงค่ะที่จังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สำคัญการเลือกตั้งในปี 2563 นะคะทางด้านของอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็มีส่งจดหมายน้อยค่ะไปหาชาวเชียงรายนะคะให้เลือกวิสารดี เตชะธีรวัฒน์แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าได้คะแนนนะคะเพียงแค่ 200,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยทางด้านของนายทักษิณเองค่ะก็ไปช่วยหาเสียงนะคะโดยช่วยนางสลักจิตติยภัยรัตน์นะคะหลังจากที่นายยงยุติยภัยรัตน์เนี่ยไปถึง2หนก็คือเป็นหลังบ้านด้วยนะคะแล้วก็ได้คะแนนขึ้นมาเป็น 230,000 เสียงนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนเนี่ยไม่ถึง 20,000 เสียงค่ะก็เลยมองว่าการลงไปช่วยตรงนี้ไม่ค่อยจะมีผลอะไรมากนักนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีผู้คนนะคะกำลังจับตามองค่ะเพราะว่า มองว่าอีกเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเอง อดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยจะแตะเลข 8 แล้วนะคะก็คืออายุใกล้จะ 80 แล้วนะคะก็มองว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยท่านจะยังมีพละกำลังหรือว่ายังจะสามารถเดินทางไกลไปลงพื้นที่หลากหลายจังหวัดที่ระยะทางห่างกันเป็นร้อยๆโลแบบในปีนี้ได้หรือเปล่านะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะก็เลยทำให้มีคนคาดการณ์กันนะคะว่าคะแนนความนิยมในตัวของอดีตนายกทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นยังไงจะลดถดถอยลงหรือเปล่าค่ะอันนี้ก็ต้องติดตามเช่นเดียวกันนะคะ ครั้งนี้การเลือกตั้งค่ะคุณผู้ชมทำให้บ้านใหญ่เนี่ยได้รับสัญญาณเตือนอย่างไรก็คือในเรื่องของค่ายสีแดงเนี่ย ต้องมองว่าการเลือกตั้งอบจ.ครั้งหน้าเนี่ยไม่ใช่การเลือกตั้งแบบหมูหมูง่ายๆแล้วนะเพราะว่าหลังจากที่เห็นว่าพรรคประชาชนนี่ชนะในหลายที่นะคะก็ทำให้ตื่นตัวกันแล้วล่ะและอีกอย่างหนึ่งค่ะต้องบอกว่า แต่ละบ้านเนี่ยต่างมีคนของตัวเองซึ่งก็เป็นไปได้ว่า ในการลงสมัครนะคะในต่างพรรคการเมืองกันเนี่ยการสามัคคีจับมือกันของบ้านใหญ่เพื่อที่จะรุมกินโต๊ะสกัดผู้มาใหม่อย่างเลือกตั้งอบจ.เนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาดูกันนิดหนึ่งเพราะว่าที่อบจ.ลำพูนเนี่ยน่าสนใจนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวของนายกอบจ.เท่านั้นนะคะที่ทางพรรคประชาชนได้ตำแหน่งไปก็คือทางด้านของนายวีระเดชใช่ไหมคะแต่ยังรวมถึงสอบจ.ลำพูนค่ะอีกประมาณ15คนจาก24คนนะคะที่เป็นคน ของพรรคประชาชนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ เพราะว่าหลังจากที่พรรคประชาชนได้วางโมเดลเอาไว้นะคะ ว่าอยากจะทำเป็นอบจ.ของประชาชนให้ประชาชนได้สามารถมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการจริงๆ ก็จะเกิดขึ้นจริง ทีนี้ต้องดูนิดนึงว่าทางด้านของพรรคประชาชนเนี่ยเขามองในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ ก็คือเขามองว่าต้องเป็นการดูแลคนแบบทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมในการประชุมค่ะ การประชุมสภาอบจ.จะมีการถ่ายทอดสด เพื่อให้ประชาชนรับชมด้วย แล้วก็จะได้เห็นถึงความโปร่งใสในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกว่า ให้ประชาชนค่ะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้ ซึ่งไม่เคยมีแบบนี้ที่ไหนมาก่อน รวมถึงนะคะ ต้องบอกว่าถ้าหากว่าเรื่องนี้ทำได้จริงนะคะ ก็มองว่าเป็นมิติใหม่ค่ะ ที่จะทำให้ป้องกันการทุจริตนะคะ แล้วก็ในโครงการต่างๆของท้องถิ่นด้วยนะคะ และทีนี้เนี่ยก็สำหรับอบจ.ลำพูนเองนะคะ เขามีงบประมาณต่อปีก็คือประมาณ 400 ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยต้องบอกว่าอบจ.ลำพูนยังเป็นอบจ.ขนาดเล็ก แต่แม้ว่าจะเป็นขนาดเล็กแต่เป็นข้อดีค่ะ ที่จะเริ่มในการทำโมเดลตรงนี้ และถ้าทำได้จริงเนี่ยเชื่อว่านะคะ จะส่งเสียงไปยังอบจ.อื่นๆ ให้ปลุกแล้วก็สร้างกำลังใจขึ้นมาให้ทำในเรื่องนี้ตามๆกันไปได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องถือว่าถ้าสมมุติว่าประชาชนค่ะมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้รับทราบรับฟังในเรื่องนี้นะคะ ก็คงมีอีกหลากหลายที่ค่ะที่ประชาชนในทุกพื้นที่ก็คงอยากจะทราบการทำงานแล้วก็เห็นความโปร่งใสตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ